สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ฝนตกโอ้ลืมใส่สร้อยมาฝนตก ลืมใส่สร้อยไม่เป็นไรค่ะ ลืมใส่สร้อยเมื่อวานนี้ก็ไปทำบุญที่วัดนะคะ เป็นเนื่องในวันทำบุญเข้าพรรษาของชาวไทยพุทธนะคะ ทุกๆคนไม่ได้พุทธก็เป็นนะคะกันนะคะ คนไปเยอะมากนะคะ แต่ละวัดแต่ละวัดนะคะ ช่วงเช้าวรดาก็ไปนะคะ ไปวัดป่าสุทาวาสแล้วก็ช่วงบ่ายก็ไปเดินแห่เทียนเข้าพรรษาที่วัดพระธาตุเชิงชุมเนาะทุกๆปีเราต้องไปค่ะ เป็นประเพณีของคนไทยนะคะ เมื่อวานฝนตกไม่ได้มา วันนี้ฝนก็ตกหนักมากนะคะ แต่พอลงนิดๆหน่อยๆวรดาก็มาตลาดนะคะ เพราะว่าวันนี้มีภาระมาต้องมาเคลียร์นะคะ เคลียร์บิลให้กับอ่าพี่ๆน้องๆที่เล่นแชร์ด้วยกันเนาะก็เลยลงมาตลาดก็เงียบเดี๋ยวจะให้ท่านชมบรรยากาศของตลาดนะคะ ชมเสร็จแล้วเราจะมากินข้าวกันข้าวกันนะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วเราจะพาท่านชมตลาดนะคะ มานะคะ เรามากินข้าวพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้ว่าจะไม่มาตลาดนะคะ แต่ว่ามีภารกิจต้องมาเก็บเงินแชร์นะคะ ให้ลูกทีมเนาะก็เลยมามาแล้วเนี่ยค่ะ จะมากินข้าวเช้าตอนนี้กินข้าวเหนียวกับเกี๊ยวบองของวรดานะคะ เกี๊ยวบองของวรดาวรดาจะไว้เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ กินได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่เสียนะคะ รับรองนะคะ กับข้าวเหนียวแล้วก็นี่ค่ะผักสดนะคะ ทุกอย่างกินได้ง่าย ๆ แล้วก็นี่ค่ะ ปลานี่ค่ะปลานี่นะคะ กินง่าย ๆ ของวรดาทำสะอาดสุกกินง่าย เก็บไว้ได้นานไม่เลอะไม่เสียนะคะ ของวรดาจะมีอยู่สามแพ็กเกจนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นสี่แพ็กเกจอยู่แต่ว่ากระป๋องยังไม่มานะคะ แพ็กเกจแรกเล็กสุดนะคะ กระป๋องละสิบห้าบาทเจ็ดกระป๋องร้อยอันนั้นกระป๋องยังไม่มาตอนนี้ยังไม่มีของ เพราะขายไปแล้วหลายรอบของหมด แต่เดี๋ยวนี้เราเหลือแพ็กเกจนี้นะคะ แพ็กเกจนี้ป๋องละสามสิบห้านะคะนี่ค่ะป๋องละสามสิบห้าอย่างนี้นะคะสามสิบห้านี่ค่ะป๋องละสามสิบห้าสามกระป๋องร้อยนะคะ เป็นสามกระป๋องแบบนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใหญ่มาตรฐานอร่อยคุ้มค่านะคะ บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยปลาร้าบองอะไร ราคานี้คุณลองกินชิมดูท่านจะรู้ว่าของดีกับของที่แบบทำที่แบบลวกๆไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจนี้อีกนะคะ แพ็กเกจนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้ฝาทั้งหมดล็อกไว้เลยนะคะ <coughs> ล็อกไว้เลยเราไม่ต้องแกะออกมาหนึ่งร้อยบาทนะคะสามกระป๋องนะคะ ท่านใดสนใจทักมานี่นะคะ แพ็กเกจใหม่ล่าสุดวรดาขายช่วงเข้าพรรษานี้ก็เยอะนะคะ คนมาซื้อไปทำบุญนะคะ พอดีนะคะ อันนี้นะคะ แล้วแพ็กเกจนี้ทุกอย่างน้ำหนัก รวมกันแล้วหนึ่งร้อยบาทจะน้ำหนักเท่ากันแล้วแต่ท่านจะชอบแพ็กเกจนี้นะคะเป็นกระปุกละห้าสิบนะคะห้าสิบบาทนี่ค่ะห้าสิบบาทอย่างนี้นะคะก็หนึ่งร้อยบาทนะคะถ้าท่านใดซื้อแพ็กเกจหนึ่งร้อยแบบนี้นะคะก็ค่าขนส่งสามสิบบาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดอยากได้สองแพ็กเกจนะคะเป็นสองร้อยวรดาก็จะลดให้เป็นค่าส่งของนี้คือยี่สิบบาทนะคะค่าส่ง แต่ค่าส่งเกินอยู่แล้วนะคะแต่วรดาที่เสียให้แต่แพ็กเกจนี้กระป๋องก็หมดนะคะเพราะว่าสั่งมารอบแรกอันนี้แพ็กเกจนี้สี่กระป๋องร้อยนะคะเดี๋ยวไม่เกินพรุ่งนี้ก็มาสินค้ามีนะคะหากท่านใดสนใจทักมา โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องเรามากินปลาร้าบองด้วยกันหากท่านใดอยากซื้อทักมาจาก เบอร์โทรที่วรดาให้นะคะศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกนะคะเบอร์โทรมีแน่นอนท่านทักมาได้นะคะมาเริ่มสตาร์ทกินเลยโอ้เดี๋ยวเอาข้าวง่ายๆนะคะเพราะว่าคนเดียวเนาะเมื่อวานนี้นึ่งค่ะนึ่งเยอะนึ่งไปวัดแล้วก็ทำแจ่วบองไปเยอะแล้วก็ไปแจก ไปแจกเพื่อนๆที่มาแห่เทียนเทียนเทียนเข้าพรรษาด้วยนะคะก็ยังน้อยไปนะคะแต่เราทำได้เท่ากำลังเรานี่ข้าวสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ข้าวสิบบาทนะคะ ซื้อเอาค่ะวรดาซื้อสิบบาทก็กินตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะคะอันนี้พอกินนะคะคนเดียวนะคะ อันนี้ที่วรดาใช้กินนะคะตัวนี้ตักกินแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ตั้งเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ยังได้เลยนะคะมี ลูกค้าวรดาซื้อไปตั้งข้างนอกไม่ใส่ตู้เย็นท่านบอกว่าโอ้ของคุณนี่ดีมากเลยผมไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นไม่เสียเลยเลยมีลูกค้ายังมาบอกว่าอย่าอย่าหยุดทำนะเพราะของคุณดีมากนะคะข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาร้าบองของเรานะคะ วรดาทำไม่เผ็ดมากนะคะ แตงมันอ่อนวรดาไม่ปอกเปลือกออกนะคะเพราะว่ามันเป็นวิตามินนะคะ เราจะไม่ทำเผ็ดมาก นะคะ อร่อย <laughs> ผ้าเปียก เออนั่นละ หอยไว้โหลดนี่ค่ะอันนี้ปลาโบราณหรือว่าปลากิโก ตั้งเทิงก็ได้ค่ะกับข้าวตั้งโหลดก็เป็นหยัง อืมเอาทั้งกล่อง นี่ เกี๊ยวบองข่อยแซ่บๆเด้อยายซื้อไปกินเด้อ เกี๊ยวบองข่อยเฮ็ดขายแซ่บนี่ แห้งสะอาดทุกนี่ ขายดี
ปุ๊กเลยนะ
สามห้าสามกระปุกร้อย
เอาชิมมึงเนาะ สาขาเนาะ
รับรอง
ซื้อกินได้สมือนี่
เอ้า
ว่ามีเวลาที่สิไปเฮ็ดเด้
คนเฮาเนาะ อันนี้กับเพชรสองมือมันได้จังแล้วยกหนึ่งอ่ะ จะชื่อมึงเลยจะ สีมือจะบ่ต้องยานมันบูดมันเน่าข่อยสั่งของเขามาหลายเจ้าแล้ว บ่ได้เครื่องของข่อยจักอัน ขายสูงกว่าข่อยพร้อม ร้านก็ขายบุญไปพรรษาตั้งหลายเดือนเท่านี้อืม เสื้อ
มันสิเป็นสูตรน่ะนะ
เป็นชุดแบบไหน
อะไรต้นสนต้น
โอ้ยก็จะไปหาไล่ต้นสนแบบนั้นกันมาหาซื้อ เพราะว่าบางที่มันก็ตัดไปบ่ตรงกัน อืม จะได้สุดแซกบ่หรือว่าสุดเป็นสุดซื้อ ถ้าเป็นชุดจะต้องเอาผ้าไปตัดเอาเนี่ย แต่นั้นมันจะไม่มีลายต้นสน นี่จะเอาไปตัดนี่เป็นถึงจะได้เป็นชุด เพราะมันใช้ผ้าสี่เมตร อืม อืม เราก็กินไปเรื่อยๆนะคะ อาหารอีสานนะคะกินด้วยกันค่ะทุกคน เราจะพาท่านชมตลาดนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงเงียบมากนะคะ <coughs> มาค่ะหลังจากที่กินข้าวเสร็จ นะคะวรดาก็พาท่านมาชมตลาดนะคะ ตลาดนะคะ ไม่มีผู้คนเดินเลย เดินนะคะดูถนนโล่งโจ้งเลยนะคะ นี่ค่ะด้านร้านของวรดาเป็นอย่างแบบนี้เพราะว่ามันจะโดนฝนนะคะฝั่งนี้นะคะ จะโดนฝนใช้ผ้าเต้นแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าเต้นแบบนี้มันก็เลย เปิดยากถ้าฝนตกหนักๆ ค่ะใช้ผ้าเต้นแบบนี้สีฟ้านะคะที่ร้านวรดา ก็เป็นด้านนี้เป็นถนนด้านในเนาะ ในตลาดมันก็เลยเปิดยากไม่ใช่อยู่ในตึกถ้าของคนอื่นอยู่ในตึกด้านในนู่นเขาจะอยู่แบบสบาย นะคะ มีคนเดินก็ไม่เยอะเพราะว่าฝนตกอีกอย่างเป็นวันทำบุญเข้าพรรษาเนาะวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา คนก็มา ตลาดบ้างไปวัดบ้างประมาณนี้นะคะแม่ค้าก็มีแบบนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องชีวิตของแม่ค้า วรดาก็รอนี่ค่ะยังติดป้ายเซ้งไว้เลยนะคะ เซ้งด่วน ยังไม่มีใครมาเลยมีค่ะมีคนถามเยอะเลยถามเยอะแต่คนไม่มีตังค์นะคะขนาดเซ้งถูกๆนะคะ ในร้านก็ยังมีของเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเวลาอันห้อยบ้างไม่ห้อยบ้างนะคะเพราะว่ามันฝนตกนะคะ เสื้อผ้าตัดมาใหม่ก็มีนะคะหากท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักมา สินค้าวรดาก็มีเหมือนเดิมค่ะเป็นเสื้อผ้าคามกระโปรงผ้าคามผ้าคลุมไหล่ผ้าคามนี่นะคะ ขอให้ท่านมาดูมาชมได้นะคะ บางวันก็ไม่สามารถจะอัดคลิปได้เพราะอยู่ในตลาดเนาะนี่ค่ะเป็นกระโปรงเป็นสิ้นก็ยังมีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไหมคะฝนตกก็ไม่สามารถยกออกข้างนอกได้เนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็นผ้าคามเป็นเสื้อคลุมก็ยังมีนะคะ เสื้อคลุมของเราก็ยังมีค่ะเสื้อคลุมของเรา เสื้อคลุมเสื้อไม่อัดกาวนี่มีนะคะหากท่านใดสนใจก็รีบมาเลยนะคะ มาเอาไปไว้ใส่ค่ะเดี๋ยวช่วงเดือนอันพฤศจิกาธันวาจะอากาศเย็นๆแล้วอาจจะตัดไม่ทันนะคะซื้อไว้เวลาขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้เราก็ใส่ได้ขึ้นเครื่องก็ใส่พอดีพอดีนะคะนะคะเป็นผ้าคามนะคะอันนี้เป็นเสื้อมัดย้อมใส่กับหม้อห้อมแบบนี้เห็นไหมคะที่วรดาจัดเป็นชุดแบบนี้ใส่สบายประหยัดตังค์ด้วยนะคะเสื้อก็แค่ร้อยห้าสิบกระโปรงก็สองร้อยห้าสิบชุดนี้สี่ร้อยใส่สวยสบายเลยนะคะ อย่างอยู่ในหุ่นนี้ก็โอเคทุกอย่างนะคะใส่ง่ายๆนะคะ ผ้าคามผ้าไทยของคนเราใส่ได้หมดนะคะ ผ้าคามผ้าไทยของคนเราใส่ได้หมดค่ะเป็นกระเป๋าก็มีนะคะเป็นกระเป๋าก็ยังมีนะคะเป็นกระเป๋าก็มีนะคะท่านใดที่อยากได้ก็ทักมานะคะทักตามไลน์มาศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกนะคะสินค้าของเรามีขายค่ะมีขายพร้อมขายนะคะส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะหากท่านได้อยากได้สินค้าก็มาเลยนะคะเป็นของกินเป็นอะไรก็มีแต่วันนี้ไม่มีปลานะคะเพราะว่าปลาคุณยายเขาไม่มา วรดาเอาไว้เยอะๆก็หมดแล้วนะคะเพราะว่าเอาไปทำไปวัดเมื่อวานนี้นะคะ เอาไปวัดด้วยนะคะวรดาทำไว้ก็ไปวัดด้วย นะคะนะคะ อืม ผ้าคลุมไหล่ลายสวยมากเลยนะคะผ้าพันคอก็ยังมี นะท่าน อยากได้ก็โอเคมาเลยคลุมไหล่พันคอนะคะมี นะคะท่านอยากได้เยอะๆก็ยังมีสินค้าพร้อมนะคะหากท่านต้องการจริงๆก็ทักมาคุยกันนะคะให้เข้าใจนะคะรู้เรื่องกันแล้วก็ สบายๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดเข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านต้องการสินค้าผ้าคาม หรือต้องการแจ่วบองก็โอเคทักมานะคะ จากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะแจ่วบองก็มีนะคะ อร่อยมากแจ่วบองวรดา กินง่ายๆ สบายๆ เก็บไว้ได้นานนะคะ โอเค ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ท่านเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าคามจังหวัดสกลนครด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนตลอดมาค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะวรดาผ้าคามสกลนครค่ะ ช่อง YouTube เพจก็มี Facebook ก็มีนะคะ